ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ และนี่เป็นโรงแรมชนะแก้วนะครับ เป็นห้องเตียงเดี่ยวฮะ นะครับ ผ้าปูที่นอนนะครับ ขาวสะอาดทีเดียวนะครับ แล้วก็พาดด้วย ผ้าถักทอมือเป็น handmade นะครับ ลาย หลวงพระบางนะครับ ห้องนั้นถูกตกแต่งนะครับ ด้วยเครื่องไม้ส่วนหนึ่งนะฮะด้านบนนะครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นห้อง แบบเตียงคู่นะครับ ที่เห็นเป็นสีดำๆข้างข้างบนนั้นไม่ใช่สีนะครับ แต่เป็นเครื่องไม้ทั้งนั้นเลย นะครับ แล้วก็ตกแต่งสไตล์ ยุโรปฮะผสมหลวงพระบางนะครับ พื้นเป็นปาเก้ครับ ไม่ว่าเป็นภาพนะฮะ โคมไฟ ตลอดจนนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งด้านนี้นะครับ ก็สะอาดสะอ้านทีเดียวนะครับ โต๊ะเป็นเครื่องไม้อย่างดีนะครับ และในส่วนของตัวที่เป็น ห้องน้ำ นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็นไดร์เป่าผมนะฮะ ห้องน้ำใหญ่จริงๆนึกว่าห้องนอนครับ
สองสองสาม
โรงแรมคุณภาพจริงๆสำหรับชนะแก้วนะครับ โรงแรม ใหญ่นะครับ ใจกลางเมืองหลวงพระบาง โรงแรมชนะแก้วครับ ท่านใดที่สนใจเดินทางเข้ามาพักอย่าลืมนะครับ โรงแรมชนะแก้วครับ หลวงพระบางฮะ สปลาว โดยผมป้อมและเวงไซ ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ